เอาหวัดดีพี่น้อง เอาโดนแล้วพี่น้องเนาะ บ่ได้มาพ้อหน้ากัน <laughs> มื้อนี้ก็อดบ่ได้พี่น้องนะ มาเว้าเรื่องเขมรจักหน่อยพี่น้องนะ หลังจากผ่านมาจากวันที่ 10 ที่ทางประเทศไทยเพิ่นตั้งกรอบไว้อย่างดีพี่น้องนะ ว่าวันที่ 10 นี่จั่งใดจั่งใดเขมรก็ต้องออกจากบริเวณบ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้วพี่น้องนะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่คือเก่า <laughs> นะ ต้องใส่เคียงเสียงไปไล่พี่น้องนะ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ฉายหนังให้เบิ่งอยู่พี่น้อง <laughs> เพื่อว่าฉายหนังให้เบิ่งนะ ฉายหนังประวัติศาสตร์ให้เบิ่ง ฉายหนังเป็นความเป็นมาระหว่าง <laughs> ขณะที่เขมรอพยพมาน่ะ หนีภัยสงครามมาน่ะ ฉายให้เบิ่งเพื่อว่า <laughs> เขมรน่ะมันสิได้มีสำนึกจักหน่อยพี่น้องเนาะ ถ้ารอเบิ่งว่าเขมร <laughs> มันเบิ่งหนังแล้วมันสิเป็นจั่งใด <laughs> โอ้ เนาะพี่น้อง มันมึน มันมึนพี่น้องนะ คันที่แบบขับไล่แบบรุนแรงมันกับด้วยมนุษยธรรมพี่น้องนะ ด้วยเขาก็เป็นมนุษย์คือกันพี่น้องนะ มีเลือดมีเนื้อคือกัน มันก็ต้องคือว่านั่นล่ะพี่น้องนะ มันเฮ็ดรุนแรงก็บ่ได้ <laughs> นะ เดี๋ยวนี้ฉายหนังให้เบิ่งอยู่พี่น้องนะ กันจอมพลังเอาหนังไปฉายให้เบิ่งอยู่ <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง มันเป็นบทเรียนเลย บทเรียนราคาแพงเลยสำหรับประเทศไทย หรือว่าหลายๆประเทศเราเบิ่งไว้เป็นตัวอย่างเลยนะ เบิ่งประเทศไทยไว้เป็นตัวอย่างเลยนะ จากบริเวณพื้นที่ที่เคยเป็นศูนย์พักพิงนะ เป็นเคยหม่องปลอดภัยละในอดีต แต่ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่ขัดแย้ง เพราะว่าในอดีตแถวตามแนวชายแดนไทยน่ะ ไล่แต่อีสานใต้ลงมาเลยพี่น้อง ติดมีพรมแดนติดกับประเทศเขมรนั่นน่ะ มีหลายหม่องหลายบ่อน บ่แม่นมีแต่บริเวณบ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้วพี่น้อง มีหลายหม่องที่เปิดเป็นศูนย์อพยพ ศูนย์พักพิงชั่วคราวนะ มีหลาย เพราะว่าตอนนั้น ปีประมาณไล่แต่ 18 มาพี่น้องนะ จนถึง 2527 ประเทศเขมรเกิดภัยสงครามนะ คนเขมรก็ต้องอพยพหนีความตาย หนีภัยสงคราม ข้ามมายังประเทศไทยอยู่นะพี่น้อง หลังจากสงครามมันสงบแล้ว ส่วนกลับก็มีพี่น้องนะ ส่วนไปประเทศที่สามก็มี ไปประเทศที่สามที่เขารับไป กลับไปประเทศเวียด ไอ้เขาก็มี ประเทศกัมพูชาก็มี ส่วนบ่กลับก็มีพี่น้องนะ ตั้งหลักปักฐานอยู่หั่นเลยนะ มันบ่หลายหรอกพี่น้องแรกๆนะ แต่มันทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นหมู่บ้าน จนกลายเป็นชุมชนที่ใหญ่โตขึ้น คือปัจจุบันนี่แหละพี่น้องนะ นั่นก็เป็นเพราะความใจดี ความบ่เด็ดขาดของคนไทยเองพี่น้อง มันเลยกลายเป็นดินพอกหางหมู ว่าง่ายเป็นดินพอกหางหมู ยากสิเอาออกแล้วเดี๋ยวนี้ ยากสิเอาออก ยากสิเอาออกแล้วนะ นี่เป็นความละเลยก็ว่าได้พี่น้อง ละเลยนะ ก็บ่โทษไผหรอกพี่น้องนะ <laughs> โทษผู้มีอำนาจฝั่งประเทศไทยเฮานี่ละ ละเลยมองเป็นของที่เล็กๆน้อยๆนะ แต่มันเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาแล้วทุกมื้อนี่ เพราะว่าในเมื่อเขาอยู่มาแล้ว ซุ่มเขาหนีเขามานั่น บางส่วนก็ตุยไปแล้วพี่น้องตุยไปหลายแล้วแต่ซุ่มที่เขาเกิดอยู่ ผืนแผ่นดินไทยนี่เขาบ่รู้จักแต่ว่านี่มันคือแผ่นดินไทย เขาเกิดอยู่หัน เขาใหญ่อยู่หัน นะ เขาก็คิดว่านั่นล่ะคือบ้านเขานั่นล่ะคือเมืองเขานั่นคือแผ่นดินเขา นั่นคือจิตใต้สำนึกคือความคิดของพวกเขา <laughs> แล้วก็ โรงเรียนพวกเขานั่น สอนให้เกียรติคนไทยเกียรติให้พวกเสียมเนี่ยละ <laughs> ไอ้สั่งพวกเสียมเนี่ยมันปลูกฝังกันมาแต่น้อยอยู่แล้ว ไอ้สั่งพวกเสียม <laughs> ไอ้สั่งเวียดนามมีสองประเทศเท่านั้นนะที่เขมรสั่งหลายนะมีเสียมกับเวียดนามเขาปลูกฝังกันตั้งในโรงเรียนเลย นะ แล้วกับผู้นำผู้มีอำนาจของเขานั่นกับ นโยบายหาเสียงของเขานั่น ไล่มาตั้งแต่รุ่นแรกๆจนถึงปัจจุบันนี่นั่นคือ <laughs> ประชาศาสตร์นิยมประชานิยม คันเอาผมเป็นรัฐบาลพรรคนี้ผมที่ไปยึดหมองหันผมที่ไปยึดหมองนี้ <laughs> มันกระตุ้น นะมันกระตุ้นเขาบ่มีนโยบายดอกว่าที่เฮ็ดให้ปากท้องของประชาชนอยู่ดีกินดีสิให้อันนั้นสิให้อันนี้ บ่มี <laughs> มีแต่สิไปยึดของหมู่ นั่นล่ะมัน นโยบายประชานิยมเนี่ยนะมันได้สร้างความเดือดร้อนให้ประเทศที่อยู่ข้างๆเนี่ยรอบข้างเนี่ย โดยเฉพาะไทยเป็นเป้าหมายเลย เขาหาผลประโยชน์ นะผู้นำของประเทศเขานะหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง แต่นำความเดือดร้อนมาให้เฮา มอมเมาประชาชนในประเทศของพวกเขาเองอะละ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยมันได้รับผลกระทบนะ เพราะว่าเขาให้เฮาเป็นตัวร้ายเขาจะเป็นพระเอก <laughs> เขาจะยึดเอาอย่างเดียวเขามาโน่ไปทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ อันใดเป็นปราสาทความปราสาทเก่าน่ะเป็นของเขาไปหมดนั่นคือเขาปลูกฝังกันมาแบบนั้น มันบ่จบบ่สิ้นพี่น้องเด้ ตราบใดที่ยังบ่ทันได้มีกำแพงนะ บ่จบนะอยากให้เฮ็ดกำแพงเลยพี่น้องนะเด้ว่ามันมีแต่แค่เว้าซื่อ ถ้า มีรัฐบาลพรรคใดก็ตามสร้างพี่น้องนะถ้าเป็นของประเทศไทยถ้ามีนโยบายมาเฮ็ดกำแพงให้เห็นนี่ประจักษ์ตาเนี่ย รับรองได้เลยนะ สิเป็นรัฐบาลที่อยู่นานเลยล่ะอีเด้เพราะว่าตอนนี้ 90% ของคนไทยน่ะคือบ่มัก เขมรแล้วพี่น้องบอกตรงๆมัน นะตอนนี้คนไทยมองเป็นภัยคุกคามแล้ว ถ้าเฮ็ดฮั้วได้นี่โอ้ย มันอาจจะ ได้ระดับหนึ่งได้ล่ะนะบ่ว่าที่ ของเถื่อนของหนีภาษีพวกลักลอบเข้ามา แม่นบ่ล่ะ หรือแม้แต่แก้วคอลเซ็นเตอร์มันสิได้หลายระดับเลยล่ะพี่น้องนะ แล้วเจ้าหน้าที่ทหารอยู่ตามแนวชายแดนเขาก็จะได้รับความปลอดภัยลงไปหลาย นะ เวลาลาดตระเวนก็จะบ่ได้ไปเหยียบกับบึ้มกับบึ้ม คือหลายเลยพี่น้องหลาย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 นะ คือเฮ็ดกำแพงนี่แหละตอนนั้นพี่น้องเฮ็ดกำแพงตอนนั้นตราบใดที่ประเทศเขมรยังอยู่น่ะ ความขัดแย้งบ่มีหมดนะถ้าเฮาบ่เฮ็ดกำแพง ยี่นี้ บ่มีหมดนะ แล้วมันก็ มีอีกอย่างหนึ่งนะเท่าที่เฮาเว้าตามภาษาชาวบ้านเฮาเว้ากันนี่นะพี่น้อง ในสายตาที่เฮามองนึงนี่มันมีผลประโยชน์ระหว่างผู้มีอำนาจสองประเทศนี่แหละเอื้อประโยชน์ให้กัน เอื้อประโยชน์เพื่อหาผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน เพื่อฐานเสียงฐานคะแนนของเจ้าของ มันมีการเอื้อกันพี่น้องนะพี่น้องสังเกตเบิ่งเสียงแม่นบ่ครับ มันบ่แปลกพี่น้องมันบ่แปลก <laughs> มันบ่แปลกยังมันบ่แปลกยังวะ ยังสิมีไปอีกโดนนะพี่น้องมีไปอีกโดนนะ เขาย้ายประเทศเขาหนีบ่ได้หรอกพี่น้อง เขาบ่สามารถที่ย้ายหนีได้เพราะว่า <laughs> ชายแดนมันติดกัน ผืนแผ่นดินมันติดกัน แต่ว่าเขาสามารถที่ป้องกันตัวเจ้าของได้แม่นบ่ล่ะนั่นก็คือการเฮ็ดกำแพง เฮ็ดกำแพงกันเลยเท่านั้นนะพี่น้อง ก็บ่ซั่นก็บ่มีมื้อจบมื้อสิ้นพี่น้องจากชั่วลูกชั่วหลานก็ยังสิมีอีกนี่เด้ เพราะว่าเขาปลูกฝังความเกลียดความซังให้กับคนในประเทศของพวกเขา นโยบายประชาชาตินิยมของเขามันฝังเขาเลิกแล้ว ฝังเลิกอีหลี มันบ่มีทางแก้แล้วนะ <laughs> มันบ่มีทางแก้ มีทางเดียวคือสร้างกำแพงพี่น้องนะ นี่พี่น้องว่าจังไดเอา ว่าคือผมบ่ <laughs> นะเห็นว่าเปิดหนังให้เบิ่งกันแล้ว <laughs> เปิดเสียงผีหลอกไล่กับพ่อปานนั้น มันมีหยังอีกหลับต่อไป นะ เดี๋ยวมันฟ้องอันนั้นเดี๋ยวก็ฟ้องอันนี้อุ้ยน่าปวดหัวพี่น้องนะ <laughs> นอกจากสร้างกำแพงนะพี่น้องนะ